สวัสดีครับทุกคน ยังอยู่กับผมถนนไทยแลนด์ อยู่หม่องเก่านะครับ ก่อนลงเขาช่องตะโกช่วง 6 โมง 45 ถ่ายคลิปไว้เนี่ยวันที่ 15 เมษายน ยามแลงๆ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วแหละ ก่อนหน้านี้อากาศฮ้อนฮ้อน การจราจร รถก็ยังหลาย ผมนั่งอยู่เนี่ย มุมเนี่ยแหละ ตั้งแต่วังเวียนแล้ว รถยังหลายทุกคน แต่ก็เคลื่อนโตได้เรื่อยๆ บ่ติดนะฮะ บ่ติด ผู้ใดที่กำลังจะคิดจะเดินทางนะครับ ขณะนี้นะ ต้องบอกว่าเวลานี้นะ บ่แม่นหลังจากนี้ การจราจรอยู่เทิงทางหลวงหมายเลข 348 หรือก่อนลงเขาช่องตะโกเนี่ย ปริมาณรถน้อย เฮ้ย บ่น้อย หลาย แต่ว่าบ่ติด <laughs> ประมาณนั้น ฝากนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องขับรถขับเรือ ขับด้วยความระมัดระวังนะครับ ขี่ปลอดภัย นี่มุมนี้กำลังบินมุ่งเข้าหาช่องตะโกนะครับ อากาศยามแลงๆ อากาศเย็นดี ไป เดินทางปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเลยครับ ครับผม นั่นเว้าผิดเว้าถูก สวัสดีครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอีก